ขอเปรียบเทียบแต่ละธาตุอีกครั้งนะครับ ธาตุสี่ประกอบไปด้วยไฟ น้ำ ลม และดินนะครับ ธาตุไฟเน้น action นะครับ ธาตุน้ำเน้นอารมณ์ emotion ธาตุลมเน้นการคิดวิเคราะห์นะครับ และธาตุดินเน้น การปฏิบัติและการจับต้องได้นะครับ จึงมีศัพท์ที่มาเรียกธาตุไฟว่านักริเริ่ม ธาตุน้ำเรียกว่าศิลปินนะครับ นักสาย feeling นะครับ ธาตุลมเรียกว่านักวิเคราะห์ และธาตุดินเรียกว่านักปฏิบัตินะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบเป็นพลังหยินหยางนะครับ ธาตุไฟคือพลังหยางผู้ชาย active ธาตุลมคือผู้ชายที่ สื่อสารพูดคุยนะครับ พูดจา วา คนที่ใช้วาจาเก่งนะครับ ธาตุน้ำก็คือเพศหญิง ที่ เน้นทางด้านอบอุ้มนะครับ ตั้งรับนะครับ แล้วก็ธาตุดินก็คือ feminine ที่เน้นทางด้าน การปฏิบัตินะครับ เป็นความสมดุลของโลกนี้นะ 4 ธาตุผสาน เพราะฉะนั้นให้ระวัง คนอื่นจะมองเราเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปถึงบางครั้งตัวเราเองก็เผลอไม่รู้ตัวนะ ธาตุไฟเจ้าอารมณ์ ธาตุน้ำอาจจะเฉยชา ธาตุลมกลับกรอกโลเล และธาตุดินอาจจะอมเศร้านะครับ อมทุกข์นะ การสื่อสารของธาตุไฟจะเป็น one way communication นะครับปลุกเร้าสร้างความ ฮึกเหิม สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะครับ ธาตุน้ำจะเป็น two way communication นะครับ เป็นอารมณ์รับส่งนะ เป็นความรู้สึกซึ่งบางครั้งก็อธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้เนาะ ธาตุลมจะเป็น two way communication นะครับ ถกเถียงกันด้วยเหตุผลไม่ขัดแย้งใช้การตัดสินใจร่วมนะครับ และธาตุดินเป็น one way เหมือนธาตุไฟนะครับ ใช้ข้อเท็จจริงเป็นหลักนะครับผม เพราะฉะนั้นการแข่งขัน หรือ ใดๆก็ตามนะครับ หรือว่าแรงขับเคลื่อนนะครับธาตุไฟจะเอาชนะด้วยพลังอำนาจ ธาตุน้ำ จะไม่เอาชนะนะครับ ปล่อยให้สถานการณ์พาไปนะครับ ธาตุลมจะเอาชนะด้วยเหตุผลและก็ระบบนะครับ หรือโครงสร้างนะครับ ช่องโหว่ ธาตุดินเอาชนะด้วยความมุ่งมั่นและสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะ สุดท้ายธาตุน้ำชนะนะ ดังนั้นข้อเด่นของธาตุไฟ ริเริ่มสร้างสรรค์รวดเร็วผู้นำ ธาตุน้ำ การเอาใจใส่ในความรู้สึกนะครับธาตุลมระบบการทำงานการทำงานเป็นทีมนะครับธาตุดิน การคุ้มครองรักษา ความสม่ำเสมอนะครับ ความอดทนนะครับ แต่ข้อเสียก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นธาตุไฟก็จะขาดความอดทนนะครับ เจ้าอารมณ์เอาแต่ใจนะครับ ธาตุน้ำ ก็จะ กระอักกระอ่วนได้นะครับ ถ้าเอาความสัมพันธ์มาใช้ใน เรื่องอื่น เช่นเรื่องที่ทำงานนะครับ หรือเรื่องที่ต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ ธาตุลมละเลยความรู้สึกนะครับ ใช้แต่เหตุผล รวมถึงเสียเปรียบ ไม่ยอมรับฟังอารมณ์หรือความรู้สึกตัวเองนะครับ และธาตุดินก็อาจจะทำให้มองโลกในแง่ร้ายไม่ยืดหยุ่นต่อความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะมีธาตุที่เราแพ้ทางนะครับ เช่นถ้าเป็นเรื่องงานเราก็จะรู้สึกว่าทำไมแข่งกับคนนี้เราแพ้ตลอด หรือรู้สึกหงุดหงิดกับคนนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่เราปกติถ้าเราจะชนะเนาะแต่พอเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ต้องฟังเนี่ยเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็นฝ่ายรัก หาแฟน feel หา feeling คนรักเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่รักเขามากกว่าหรือชอบเขาอะเพราะว่าเราแพ้ทางนะครับ ธาตุไฟ แพ้ทางธาตุน้ำนะครับให้คิดภาพว่าน้ำดับไฟนะครับ เพราะว่าน้ำใช้รูปแบบความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่เกิดการเผชิญหน้าเช่นธาตุไฟไป present งานธาตุน้ำถือกระเช้าไปหาผู้บริหารอ่ะใครได้งานนะครับต่อมาธาตุน้ำแพ้ธาตุลมนะครับ เพราะธาตุลมแจกแจงเหตุผลได้ชัดเจนเช่นตึ๊ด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  เถียงไหมไม่เถียงเถียงไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะธาตุน้ำก็จะแพ้ทางธาตุลมไปนะครับ ธาตุลมแพ้ธาตุดินนะครับให้คิดภาพหน้าผากับลมสายลม สายลมทำอะไรหน้าผาไม่ได้นะครับเพราะว่าดินไม่สนใจความคิดที่หลากหลายหรือทฤษฎีที่จับต้องไม่ได้ของธาตุลมนะครับ ต่อมา ไฟกับดินให้คิดภาพว่าดินแตกระแหงนะครับเมื่อเจอไฟไหม้ป่าเนาะเพราะว่าไฟรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้ธาตุดินที่ทำงานตามกิจวัตรรูทีนเนี่ยทำตามไม่ทันนะครับ เกิดความรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็รู้สึกว่าธาตุไฟมาสร้างความวุ่นวายอะไรให้เนี่ย ให้คิดภาพผู้บริหารเปลี่ยนแปลงนโยบายการทำงานเนาะแล้วธาตุดินก็จะบ่นว่า อะไรเปลี่ยนทำไมนะครับประมาณนั้นเนาะ แน่นอนมีธาตุที่แพ้ก็ต้องมีธาตุที่เข้ากันได้ดีนะฮะไฟกับลมเข้ากันได้ดีเนาะเพราะว่า ไฟนำเอาแนวคิดของธาตุลมไปปฏิบัตินะครับให้เกิดขึ้นได้จริงเนาะที่จับต้องไม่ได้พวกนี้แหละธาตุไฟฟังแล้วเก็ตแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับ ธาตุน้ำนะครับ เข้ากับธาตุดินได้ดีเพราะว่าดินนำเอาความคิดสร้างสรรค์ของน้ำไปปฏิบัติให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ